สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเค้กโอรีโอนะคะ สูตรนี้นะคะ เนื้อเค้กก็จะเป็นเนื้อ sponge นุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ กินคู่กับครีมก็คืออร่อยมากเลยนะคะ หรือใครอยากกินแบบเรานะคะ เราชอบกินกับตัวปีโป้ค่ะ เขาก็จะอร่อยเข้ากันดีมากเลยนะคะ ก็จะตัดความเลี่ยนของครีมได้ดีเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำเค้กสูตรนี้ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเราก็จะใช้ไข่ไก่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองนะคะ ตอกไข่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเราใช้1/4ช้อนชาค่ะ และก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเราใช้4ช้อนโต๊ะหรือประมาณ60กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยนมข้นจืดค่ะ เราใช้3ช้อนโต๊ะหรือประมาณ45กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยแป้งเค้กค่ะ แป้งเค้กเราใช้4ช้อนโต๊ะหรือ60กรัมนะคะ แล้วก็จะใส่ ผงฟูอีกครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการร่อนแป้งเค้กและผงฟูให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ หลังจากเราร่อนแป้งเค้กและผงฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกลิ่นวานิลาเราก็จะใส่กลิ่นวานิลา แต่ว่าเราชอบส่วนตัวก็คือชอบกลิ่น Vanilla Butter ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปประมาณนี้ค่ะจากนั้นนะคะใช้ตะกร้อไฟฟ้าคนให้เขาพอผสมเข้ากันก่อนค่อยตีนะคะ ถ้าเราตีไปเลยฝุ่นแป้งเขาจะฟุ้งกระจายค่ะ ก็ตีด้วย speed สูงสุดค่ะ เป็นเวลา2นาทีค่ะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายในการปาดส่วนผสมตรงขอบๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่สารเสริม SP นะคะ 9 กรัมค่ะ ตัวนี้จำเป็นต้องใส่นะคะ ก็ช่วยให้ตัวเค้กเขานุ่มฟูด้วยค่ะ ตี speed สูงสุดนะคะ เป็นเวลา3นาที เราจะตีให้เขาเป็น เนื้อข้นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะมีความเหนียวข้นขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ตีให้เขาขึ้นฟูประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเค้กที่ได้ก็จะได้มีความนุ่มค่ะ นี่นะคะ ก็จะปาดรอบนึงค่ะ พอครบเวลา3นาทีค่ะ หลังจากปาดตรงขอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตีด้วย speed สูงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเวลา2นาทีค่ะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ เค้กสปันนะคะ เราจะชอบมากกว่าเค้กชิฟฟ่อนค่ะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ไม่รู้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ อันนี้เราชอบเค้กสปันมากเลยเวลาทำเค้กวันเกิดแบบนี้ค่ะ พอปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบ2นาทีก็ปาดขอบชามเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมน้ำมัน 5 ช้อนโต๊ะหรือ 50 กรัมนะคะ ระหว่างการใส่น้ำมันนะคะ ก็จะตีด้วย speed ต่ำค่ะ แบ่งใส่ประมาณ 4-5 รอบค่อยๆทยอยใส่ ถ้าเราใส่ รอบเดียวนะคะ ก็คือน้ำมันอาจจะไปนอนก้นได้ค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ ก็ตีด้วย speed ต่ำค่อยๆตีไปเรื่อยๆค่ะ จน หมดน้ำมันที่เราใช้ได้เลยค่ะ น้ำมันนะคะ ส่วนมากก็จะใช้คาโนล่า รำข้าว ข้าวโพด แทนได้ค่ะ แล้วก็น้ำมันทานตะวันก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าน้ำมันปาล์มกับน้ำมันถั่วเหลืองก็คือเราอาจจะไม่แนะนำนะคะ พอใส่จนหมดแล้วก็จะปาดขอบชามอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากปาดขอบชามเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตี ด้วยสปีดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะ เป็นเวลา 2 นาทีค่ะ ก็ตีไปจนครบเวลา 2 นาทีได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ตีไปเรื่อยไปแบบนี้ค่ะ พอครบเวลา 2 นาทีนะคะ เราก็จะได้เนื้อเค้กเหนียวข้นประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะปาดขอบชามอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราปาดขอบชามแล้วนะคะ เราก็จะตีตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำค่ะ เป็นเวลา 1 นาทีค่ะ เราก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ตีจนครบเวลา 1 นาทีได้เลยค่ะ หลังจากครบเวลา 1 นาทีนะคะ เราก็จะปาดขอบชามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมพิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ที่เราใช้ในวันนี้เป็นพิมพ์ขนาด 2 ปอนด์ค่ะ เราก็จะเทเนื้อเค้กลงไปได้เลยค่ะ รองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เนื้อเค้กที่ได้นะคะ ที่ดีก็คือจะมีความ เหนียวข้นขึ้นแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็เคาะเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราอบไฟบนล่าง 170 องศาใช้เวลาในการอบคือ 30 นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ เราก็จะได้หน้าตาเค้กสปันของเราเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีเช็คสุกของเราก็คือใช้ไม้จิ้มลงไปนะคะ ไม่มีเศษอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยดีค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาออกจากพิมพ์นะคะ ก็แกะกระดาษไขออกให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากให้ก้นเขาสีเข้มแบบนี้ก็จะลองน้ำเล็กเล็กน้อยได้ค่ะ ก็พักให้เขาเย็นไปก่อนค่ะ ระหว่างนั้นนะคะโอรีโอเราใช้1ห่อแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราแบ่งโอรีโอจำนวน 6 ชิ้นแบ่งไว้ก่อนไว้แต่งหน้านะคะ ส่วนที่เหลือ เราก็จะทำการบดค่ะ ก็คือเราจะไม่เอาไส้นะคะ เอาแต่แค่ตัวโอรีโอค่ะ ก็จะเอาไส้ออกแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเอาไส้โอรีโอออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ พอปั่นให้ละเอียดก็จะได้เนื้อโอรีโอประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ มาทำส่วนของเค้กต่อได้เลยค่ะ เค้กเราพักให้เย็นสนิทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพลิกกลับด้านได้เลยค่ะ หลังจากพลิกกลับด้านเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะตัดแบ่ง เป็น2ชิ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ใช้มีดในการตัดค่ะ แล้วก็จะตัดส่วนด้านบนสีตัวเข้มๆออกด้วยนะคะ ค่อยๆตัดเป็น2ชิ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราให้ดูเนื้อตัวเค้กด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือมันนุ่มมากเลยจริงๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นุ่มแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ พักส่วนนี้ไว้ก่อน เตรียมวิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีมเราใช้ 360 กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นวิปปิ้งครีมชนิดหวานนะคะ เราก็เลยไม่ต้องเติมน้ำตาลค่ะ เราก็จะตีวิปปิ้งครีมให้เขาได้ที่ได้เลยค่ะ หลังจากเราได้วิปปิ้งครีมนะคะ ก็เนื้อที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำโอรีโอที่เราบดไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ก็จะเทใส่จนหมดได้เลยค่ะ พอใส่จนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีค่ะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัววิปปิ้งครีมนะคะ มาปาดที่ตัวเค้กได้เลยค่ะ แล้วใส่ถุงบีบนะคะ เวลาปาดจะได้ปาดง่าย หรือบางคนที่เขาเก่งๆแล้วเขาก็ใช้ไม้พาย ปาดๆเอาได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะเกลี่ยเข้าเสมอกันเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะวางเค้กส่วนที่2ลงไปได้เลยค่ะ เขาจะใส่วิปปิ้งครีมลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงขอบๆนะคะ ก็จะ บีบใส่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราสะดวกทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนก็จะใช้ไม้พายนะคะ เอาปาดแทบๆได้เลยค่ะ ตามแต่สะดวกได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆปาดวิปปิ้งครีมให้เขาเนียนได้เลยค่ะ อันนี้เราปาดให้ดูก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ของเราค่ะ แล้วปิดท้ายด้วยไพ่ปาดอีกเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ พอปาดได้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ก็ นำไปแช่ตู้เย็นรอไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไปละลายช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตก็คือกะปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลต compound ค่ะ เราก็จะบีบแต่งตรงขอบๆแบบนี้เลยค่ะ นี่หมุนบีบไปเรื่อยๆค่ะ เอาพออุ่นๆนะคะ ก็คือไม่ร้อนมากให้มือเราจับถุงบีบได้ค่ะ ถ้าร้อนมากเราก็จะจับไม่ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ตัวนี้ช็อกโกแลตเหลือเราก็จะแต่ง ก็คือใส่ในตัวเค้กให้หมดได้เลยค่ะ บีบใส่แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาบีบแต่งหน้าเค้กค่ะ หัวบีบที่เราใช้ก็คือ 6B นะคะ บีบแต่งไปแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากเราบีบแต่งหน้าเค้กเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำโอรีโอที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ 6 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ วางลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็สลับกันวางแบบนี้ค่ะ ค่อยๆวางไปค่ะ อันนี้เราบีบไว้ทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะ ก็ค่อยๆสลับวางตัวโอรีโอได้เลยค่ะ ตัวที่เว้นว่างเราก็จะใส่เป็นเจลลี่นะคะ นี่ค่ะ พอวางโอรีโอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะนำเจลลี่นะคะ หรือถ้าใครมีเชอร์รี่หรืออะไรก็แล้วแต่ตามแต่ชอบได้เลยนะคะ เจลลี่แบบนี้ค่ะ วางแต่งลงไปค่ะ ก็จะวางตรงที่ว่างได้เลยค่ะ นี่พอวางเสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เค้กโอรีโอของเราหน้าตาที่ได้ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ